ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม YULGANG GLOBAL กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมฟาร์มเลเวลด้วยบ่อน้ำร้อน ที่จะให้ EP เพื่อนๆเยอะมากหนึ่งแหล่งที่ไม่ควรพลาด งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ในการที่เราจะเข้าบ่อน้ำพุร้อนได้นะครับ เพื่อนๆต้องมีเลเวลตัวละครเนี่ยอยู่ที่ 50 ก่อน จากนั้นเนี่ยให้เรากดเข้ามาที่กิจกรรม แล้วก็เลือกจำกัด เขาจะอยู่ที่ตึกอุดมเซียน ช่วงเวลาการเปิดกิจกรรมก็ 10นาฬิกาไปจนถึง 23นาฬิกานะครับ และทุกวันเราจะได้ค่า Active 50 จากตรงนี้นะครับผม ซึ่งการไปก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็กดวาร์ปเอาก็ได้เนาะ หรือว่าเรามาดูที่ตรงนี้เอาก็ได้นะครับ ส่วนระยะเวลาการเปิดบ่อน้ำพุร้อน เขาจะเปิดวันจันทร์วันพุธวันศุกร์วันอาทิตย์ และกิจกรรมน้ำพุร้อนนี้จะให้ EP 1 ครั้งทุกๆ 30 วิ เพิ่ม EP มีผล 30 ครั้ง เกิน 30 ครั้งแล้วจะไม่ได้รับ EP อีก แต่เราก็จะอยู่ในบ่อน้ำพุร้อนต่อได้นะครับ ในบ่อน้ำพุร้อนก็จะมี EP แบบทั่วไป แบบอวยพรทั้งหมด แบบอวยพรพัก แบบดูโอ2คน ชุดแฟชั่นเฉพาะ EP ส่วนเพิ่มนี้ก็จะได้สูงสุดอยู่ที่ 300%นะครับ คือประมาณว่าถ้าอยากได้เลเวลเนี่ยก็ต้องอวยพรเปิด buff ทุกอย่างเนาะ และในส่วนของการเข้า 2 คนนะครับ เราก็ต้องใช้บัตรน้ำพุร้อนก็จะสามารถซื้อได้ด้วยตำลึงแบบไม่ผูกนะครับ ส่วนธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปก่อนเนาะ ลองแช่แบบคนเดียวดูนะครับ ตอนนี้มีอวยพรทั้งหมด 115% นะครับผม อวยพร buff กลุ่มเนี่ยไม่มีนะครับ ก็เพิ่มทั้งหมดโดยรวมอยู่ที่ 215%ดู EP ได้รับนะครับ ได้ครั้งหนึ่งนะ 300,000 กว่า ขนาด buff ไม่เต็ม ถ้าเรามี buff กลุ่ม แช่น้ำร้อนด้วยชุดแฟชั่นนะครับดูโอ2คนก็จะได้ไปเยอะขึ้นกว่านี้อีก ซึ่งถ้าเราอยากกด buff เพิ่มเติมเนี่ยก็กดที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ใช้ 50 ตำลึงทอง มีใช้แบบ 100 ตำลึงทอง ตำลึงทองไม่พอนะ <laughs> buff ไม่ได้นะครับ เรียกได้ว่าก็ต้องตามนั้นนะครับ เด้งครั้งหนึ่ง 300,000 ถือได้ว่าเด้งเยอะมากๆนะครับ 10 ครั้งก็ 3 ล้าน แน่นอนว่ามันจะเด้งประมาณ 30 ครั้งใช่ไหมก็จะได้อยู่ประมาณ 9 ล้านกว่าๆนะครับ แต่ดูทรงแล้วก็น่าจะ 10 ล้านนั่นแหละสำหรับ buff EP เท่านี้นะครับผมดูทีมก็ใกล้ๆนี้ก่อนนะครับ โอเค เข้าแล้วนะครับ เข้ากลุ่มแถวนี้ มี buff เพิ่มเติมไหม buff ทีม buff ทีม เหมือนจะไม่มีเพิ่มเติมนะครับ เรามีกลุ่มเอาเขาอยู่แนวหนึ่งอะเราก็อยู่แนวหนึ่งนะ ถ้ามีงบต้องจัดนะครับดูโอ2คน EP น่าจะไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่นปืดแหล่งฟาร์ม EP ชั้นดีโดยที่เราไม่ต้องเก็บเลเวล อะไรจะขนาดนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเด้งไป 9 ครั้งแล้วนะครับ ก็3ล้าน1นะครับผม EP โดยรวมที่ได้มาครับก็อยู่ที่ 11 ล้านนะครับ ขนาดมี buff น้อยนะ ถ้า buff เยอะกว่านี้ก็จะได้ EP เยอะมากกว่านี้โขโขเลยนะครับ ในกรณีที่เรารับ EP เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเต็มแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ รับ EP แช่น้ำร้อนถึงขีดจำกัดแล้ว เราก็สามารถออกได้เลยนะครับผม เสร็จสิ้นกดออกฮือๆค่า Active ได้มาถึง 50 นะครับสำหรับจำกัด 1 สัปดาห์จะลงได้ 2 ครั้ง แต่เหมือนจะลงต่อเนื่องไม่ได้นะครับในวันเดียว ก็ต้องรอไปลงวันที่มีกิจกรรมเพิ่มเติมเอาทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับผมก็สำหรับ part นี้มาแนะนำนะครับวิธีการลงบ่อน้ำพุร้อน อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับห้ามพลาดเลยนะกิจกรรมนี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ